คิมอิลซุง ประธานาธิบดีคนแรกของเกาหลีเหนือ ได้รับการยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษ ผู้สร้างชาติ และเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบทอดอำนาจของตระกูลคิม ที่ปกครองเกาหลีเหนือมาถึง 3 ชั่วอายุคน ชีวิตของคิมอิลซุงเรียกได้ว่าผ่านการต่อสู้ทางการเมืองมาอย่างโชกโชน เขาใช้ชีวิตวัยเด็กในประเทศจีน เนื่องจากครอบครัวได้อพยพไปแมนจูเรีย เพื่อหลบหนีการยึดครองคาบสมุทรเกาหลีของกองทัพญี่ปุ่น เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเขาได้เข้าร่วมกองทัพเพื่อการปฏิวัติเกาหลี และกลายเป็นผู้นำกลุ่มกบฏในเกาหลีที่มีผลงานโดดเด่น จากการโจมตีกองทัพญี่ปุ่นหลายครั้ง จนเมื่อสงครามโลกครั้งที่2ปะทุขึ้น ทหารญี่ปุ่นจำนวนมากได้เข้ายึดประเทศเกาหลี ส่งผลให้คิมอิลซุงต้องหนีออกจากประเทศไปยังสหภาพโซเวียต เมื่อสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง ฝ่ายสัมพันธมิตรแบ่งคาบสมุทรเกาหลีออกเป็น2ส่วน โดยให้สหภาพโซเวียตดูแลเกาหลีเหนือที่ปกครองด้วยระบอบสังคมนิยม ขณะที่สหรัฐดูแลประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย คิมอิลซุงจึงได้กลับมามีบทบาทในประเทศอีกครั้ง โดยได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำของเกาหลีเหนือ อย่างไรก็ตาม
Drama of World War II
ความล้มเหลวในการจัดการเลือกตั้งอย่างเสรีในคาบสมุทรเกาหลีในปี
and the bemoaned sufferings of Vietnam.
2491 ส่งผลให้เกิดความแตกแยกอย่างรุนแรงใน ประเทศ
In the spring of 1950,
อันบานปลายไปสู่การทำสงคราม
just 2 months before tensions between North and South Korea boiled over into war, a South Korean military photographer captured a mass execution on film.
เกาหลี ระหว่างปี 2493 ถึง 2496 ซึ่งมีผลให้ความสัมพันธ์ ระหว่างเกาหลีเหนือและ ใต้ ขาดสะบั้นลงอย่างเด็ดขาด
It is gruesome evidence of the simmering.
คิมอิล ซุงในฐานะผู้นำของเกาหลีเหนือได้เริ่มการปกครอง
선군 시대의 청지대덕을 곤들의 뽀름을 신경스럽게
ประเทศด้วยระบอบสังคมนิยมที่เน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมหนัก
마음속이며 경애하는 장군님께서는 여러 차례나 농장을
พร้อมๆกับการทำการเกษตรในรูปแบบของสหกรณ์
올해의 두벌농사를 더 잘할 계리를 2009년 11월
บนพื้นฐานการปกครองที่ได้รับอิทธิพลจากลัทธิมาร์กซิสต์
또다시 우리 농장에 찾아오시어
นอกจากนี้เขายังบัญญัติลัทธิจูเช่ขึ้นเพื่อเป็นแนว
농장 형편을 우리 농장의 특성에 맞게
ทางในการปกครองประเทศซึ่งประกอบด้วยหลักสำคัญ
해 나가고 있습니다.
3 ประการ
위대한 장군님께서 내세우신 볼농사, 세벌농사에서 엉근 소출을 낸 어능리의 실력입니다.
ได้แก่การมีเอกราชทางการเมืองอย่างแท้จริง การพึ่งพาตนเองในทางเศรษฐกิจ และการป้องกันประเทศด้วยตนเอง
두벌농사를 진행하는 데서 가장 중요한 문제로 되는 이들은 자체로 유기질 복합비료 공장을 번듯하게 지어놓고
นโยบายการปกครองประเทศภายใต้ระบอบสังคมนิยม
지금 질 좋은 물거름과 유기질 복합비료까지 생산해서
แบบรวมศูนย์และโดดเดี่ยวตัวเองออกจากโลกภายนอกของคิมอิลซุง
논과 밭들에
ส่งผลให้เกาหลีเหนือตกอยู่
그래서 지금 한들의 꼴은
ในสภาวะล้าสมัยเป็นอย่างมาก
보다 기름진 옥답으로 비옥한 땅으로 몰고 오지요.
กิจการต่างๆรวมทั้งสหกรณ์การเกษตรซึ่งมีรัฐเป็นเจ้าของ
두벌농사, 세벌농사에서
และเป็นผู้กำหนดราคาสินค้า
또다시 엉근 소출을 낼 수 있는 전망을 가까이 내다보게 됐습니다.
ค่าจ้างแรงงาน การค้าขาย การจัดสรรงบประมาณแผ่นดิน และการ ธนาคารอย่างเข้มงวด
지금까지 우리 적판에도 퇴비약 비료, 대지 물고르자 식미도 귀한 미량원소들이 풍부하여 물거름을 내지 않은 땅에서보다 산출이 40% 정도.
ให้ผลประกอบการที่ไม่มี ประสิทธิภาพในทางเศรษฐกิจ ทำให้สหภาพโซเวียตต้อง ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเกาหลีเหนือตลอดมา จนกระทั่งสหภาพ
복합 현대적인 방법으로 하고 있습니다.
โซเวียตล่มสลายลงในปี 2534
이 방법은 처음
ความช่วย เหลือต่างๆ
흙을 덮은 다음 싹이 돋아난 다음
จึงถูกระงับไป
다시 흙을 덮는 방법.
อย่างไรก็ตามคิมอิลซุงยังคงได้รับความรักและความเคารพยกย่องจากชาวเกาหลีเหนือเป็นอย่างมาก ในฐานะบิดาผู้ให้กำเนิดประเทศ และเป็นผู้วางรากฐานการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ที่มั่นคงให้แก่เกาหลีเหนือ เมื่อประธานาธิบดีคิมอิลซุงถึงแก่อสัญกรรมอย่างกระทันหันในปี 2537 บารมีของเขาจึงมีมากพอที่จะทำให้บุตรชายคิมจองอิลขึ้นสืบทอดตำแหน่งได้อย่างราบรื่น และสถาปนาคิมอิลซุงผู้เป็นบิดาขึ้นเป็นผู้นำตลอดกาลของเกาหลีเหนือ ในขณะที่เขาขนานนามตนเองว่าผู้นำอันเป็นที่รักยิ่ง แต่ยุคสมัยของคิมจองอิลจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้